มาเที่ยวทะเลบัวแดงกันค่ะทุกคน มาเที่ยวทะเลบัวแดงที่อุดรธานีอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนางน้อยบ้านสวนจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศทุ่งบัวแดงสวยๆนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ทะเลบัวแดงอุดรธานีนะคะ อยู่อำเภอกุมภวาปี บรรยากาศนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ทะเลบัวแดงบ้านเดียม ชื่อบ้านเดียมนะคะ สวยมากๆเลยอู้ท่าเรือ เดี๋ยวให้ชมท่าเรือนะคะ ท่าเรือก็มีหลายท่านะคะ เพื่อนๆ ซื้อตั๋วท่าไหนก็ขึ้นท่านั้นนะคะ เยอะมากเลยหลายมุมหลายแกเนาะ อากาศเย็นนะเนี่ย ลงมาในนี้หนาวมากนะคะเพื่อน บัวแดงยังไม่หุบนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าอากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นแล้วแดดไม่จ้า บัวก็ยังบานอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมทุ่งสวยๆด้านในนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ขอนั่งเรือไปก่อนเด้อ ค่าเรือก็ลำละ500 บาทนะคะเพื่อนๆ แต่ก็มีสำหรับสองท่านนะคะ แต่ถ้าหลายคนก็คิดลำละ500เลยนะคะ นี่ค่ะ เรือที่นางน้อยบ้านสวนนั่งมาก็ลำละ500นะคะเพื่อน โอ้ย อากาศดี อากาศเย็นสบายนะคะ บัวก็ยังบานสวยอยู่ เพราะว่าอากาศเขาดีเย็นแล้วก็แดดไม่แรงนะคะ อากาศยังหนาวอยู่ ถามเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะมีถึงเดือนมีนาเลยนะคะเพื่อนเพราะว่าปีนี้บัวเกิดช้านะคะ บัวเกิดมาช้าก็เลยเลื่อน step ไปนะคะเพื่อนจนถึงเดือนมีนานะคะโอ้ด้านหน้าเราเป็นทุ่งบานสวยนะคะ เดี๋ยวไปหาภาพสวยๆด้านในนะคะ น้องมิวมวนบ่มวนไอ้มอนล่ะ ไอ้มอนมวนบ่ครับ ไอ้มอนกับมวนครับอู้ทุกคนเริ่มเห็นวิวที่สวยงามแล้วค่ะ งามมากๆเลย
พี่ลูก
อุ้ย เป็นทุ่งใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆทะเลบัวแดง เป็นทุ่งที่ใหญ่มากๆเลย
ผมก็จะมีเรือสาพัน อย่างก็มีเรือ
เย็นสบายเลยนะคะ
เป็นทางเที่ยว บ่ได้ว่าสิได้รายได้ เพราะว่ามันได้ยาก
ได้ยาก
ตามก็มี อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว
อันนี้จุดถ่ายรูปจุดแรกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้สวยมาก
จุดถ่ายรูป โอ้ บัวยังบานอยู่นะคะ บัวยังบานอยู่
ถ้าอากาศเย็นเนาะ แดดไม่แรง บัวจะบานอยู่
บัวยังไม่หุบนะคะ เพราะว่าอากาศดีดี
ถ้าแดดแรง
ว้าว
อากาศร้อน
เรากำลังจะไปทุ่งบัวแดง ว้าว ทุกคน มันเลิศมากค่ะพี่น้อง อุ้ย สุงามแท้ อีพ่ออีแม่ ว้าว เลิศสมันตันนะคะ
สวยมากเลย ถ่ายรูป
ไปต่อจ้าเพื่อนๆ เมื่อกี้เพิ่นจอดให้ถ่ายรูปด้วยค่ะ ไปท่าใหม่จ้าเพื่อนๆ จะท่านี้จอดถ่ายรูปเพียงพอละ ชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ ที่นั่งเรือมา มีเวลาชั่วโมงครึ่ง อากาศเย็นสบายเลยค่ะ ไปท่าใหม่ ไปท่าใหม่ อู้ย ทุ่งบัวแดง กว้างขวางมากๆ เป็นบึงที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ น่าจะ โอ้ย กี่พันกี่หมื่นไร่เนี่ย เป็นทุ่งสีชมพูทั้งทุ่งเลย ทั้งหนองเลย สมชื่อว่าหนองบัวแดงของแท้ ป๊าด ด้านคุณไหม ไอ้ช่องนู้นอ่ะเพียบเลยเนอะ มองเห็นเป็นช่องๆอยู่อ่ะ ปื๊ด หลายหลายหลาย ยอดอลังการมากค่ะ ป๊าด งามแฮง งามงามงาม มีถึงเดือนมีนาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย สวยอะ ตรงนู้นน่าจะสวยกว่า ป๊าด ตรงนี้สวย ข้างหน้าเราอะสวยมาก เป็นชั้นๆเลยบัวแดง ว้าว ว้าว
นางเขากลับมาแล้ว
สวยอ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปอีกช็อต ว่าเขาจะจอดให้เราถ่ายตรงไหนนะคะเพื่อน แต่ตอนนี้คือสวยมากและอากาศเย็นมากๆนะคะ อากาศเย็นเหมือนเราไปเที่ยวฮ่องกงเหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะคะ อากาศมีน้ำมีหนองแล้วก็ความเย็นนะคะเพื่อนแล้วช่วงนี้ก็ยังหนาวอยู่นะคะ สวยงามอ่ะทุกคนดูสิ อู้ทุ่งข้างหน้าเราสวยสวยเด้อพี่น้องคุณอ่ะ โอ้ hello <laughs> มาถึงจุดถ่ายรูปอีก ท่าแล้วนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ทุ่งบัวแดง คือสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนนี่ค่ะ
มีนกด้วย
เสียงนกด้วย นี่นกอะไรเนี่ย นกอะไร สวยอ่ะ นี่ไง นกมันกินอะไรก็ไม่รู้น่ะ สวยอ่ะนกดูดิ
ไม่เอาไป
นกสีม่วงๆอ่ะ
อาจารย์ อาจจะถ่ายรูปอีกไหม
บรรยากาศ ผู้นั้นเรือกำลังมา อีกหลายคนนะหมองเพิ่นจอดเซลฟี่ทีละจุดทีละจุด มีเวลาชุ่มฉ่ำกับบรรยากาศอยู่ทุ่งบัวแดง หมองละ15 นาที20 นาทีแล้วแต่ลูกค้า มักหมองใดก็ถ่ายฉ่ำๆไปเลย จัดไปเลย โอ้บรรยากาศงามอะ
ดีมาก
ลมเย็นหน้าเย็นตา
คือเขามาปีนั้นเนาะ
มันน่ะปีนั้นมันร้อน
มาเที่ยวกับ
สวยเกินพี่น้อง
เที่ยว
งามอีหลีงามอีหลอว่านะนก
ซอเล่น จะคอยลงซอเล่นมาเที่ยว
บัวแดงกุมภวาปีจังหวัดอุดรเด้อพี่น้องมาเที่ยวเด้อ
ไทยเหมือน
แตกยาวๆปั่นหั่งมดแดง
ก่อนจะชวนตัว
โอ้ยพุ่นน่ะ
มันทรง
งามงามงาม
เอ้ยน้ำไม่เก็บ
เอาก็สิได้เฮ็ดเน็ตมันมีเน็ต
เขาเจ้ามาถ่ายรูปเขาเจ้าหนีเบิดแล้วเหลือแต่แก่งนี่จ้ะแก่งนี่อันมีแต่อินฟูนะจ๊ะ
เนี่ย
โอ้ยงามคัก ไปต่อแล้วจ้า สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ ป้าดมันทุ่งใหญ่ตัวนี้แม่ ทุ่งใหญ่มาก
โอ้
อู้ทุ่งใหญ่มาก ตรงนี้ต้องมาเที่ยวทุกปีเนาะ บ๊ายบายนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้นางน้อยบ้านสวนก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวทุ่งบัวแดงที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรนะคะ
พูดถึง รวมสมมติว่า เรา ตีสอง
เดี๋ยวเราเจอกันอีกคลิปถัดไปนะคะเพื่อนคลิปนี้นางน้อยบ้านสวนบ๊ายบายค่ะ
บวกไปเท่าไหร่ 1,000อะ2 ชั่วโมงเนี่ย
เขามาไกลครับครับ
แต่แบบว่าอยากนั่งเล่นอยู่เนี่ยเพลินๆเนี่ย2 ชั่วโมง
นี่เขียวแล้ว
อ๋อจ่าย 1,000 นะ
แต่ได้เปลี่ยนไปแล้ว
สองเที่ยว ก็เหมือนมาสองเที่ยว
ถ้าเรือตรงนี้หมดเราเข้าไม่ทันอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้ฝั่งนี้ถ้าถ่ายรูปย้อนไปสวย แต่นี่จะไม่สวย